สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมถุงซักผ้าละลายน้ำ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้คือ 1. นางสาวกนิกามงคลศรี 2. นางสาววัฒนพร ชาญกระโทก 3. นางสาววิรวรรณ พรหมศักดิ์ และ 4 นางสาวสุธาวรรณ สุขขุม ที่มาและความสำคัญ ท่ามกลางวิกฤตที่เมืองไทยยังต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด-19 เราได้เห็นหลายภาคส่วนนำความเชี่ยวชาญไปช่วยเหลือสังคม เช่นเดียวกันกับ SCGP ที่ได้ประยุกต์และพัฒนานวัตกรรมที่หลากหลายออกมาช่วยเหลือแก้ปัญหา และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสังคม ซึ่งผู้ที่ต้องสัมผัสเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง มีเชื้อโควิด-19 เช่น ผู้ปฏิบัติงานที่โรงซักผ้าในโรงพยาบาล และบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาล เป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงในสถานการณ์โควิด-19 นี้ คิดค้นขึ้นเพื่อช่วยให้ไม่ต้องสัมผัสกับผ้าติดเชื้อโดยตรง แค่ผู้ใช้งานนำถุงที่ใส่ผ้าติดเชื้อเข้าเครื่องซักผ้าที่มีอุณหภูมิน้ำขณะซัก 65 องศาเซลเซียสขึ้นไป ถุงก็จะเริ่มละลายในน้ำภายในเวลา 3-15 นาที อัตราการละลายน้ำขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำและการหมุนเวียนในเครื่องซักผ้า จึงเป็นอีกนวัตกรรมทางเลือกหนึ่งที่ช่วยปกป้องเจ้าหน้าที่ที่ซักผ้า ไม่ต้องสัมผัสกับผ้าติดเชื้อ เพียงแค่ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ไว้ในถุงผ้าเมื่อเต็มแล้ว ทางพยาบาลสามารถนำผ้าที่อยู่ในถุงส่งต่อไปยังหน่วยบริการการซักผ้าได้ทันที ขั้นตอนการผลิต ถุงซักผ้าละลายน้ำผลิตจากพอลิไวนิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ PVA ที่มีคุณสมบัติละลายน้ำ สามารถละลายน้ำได้หมดหลังผ่านกระบวนการซักผ้า ตามมาตรการการจัดการผ้าติดเชื้อ โดยไม่มีอันตรายต่อผ้าและสิ่งแวดล้อม ไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ และย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ด้วยจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำอีกด้วย ถุงซักผ้าละลายน้ำมีประโยชน์ดังต่อไปนี้นะคะ คือช่วยลดการติดเชื้อ ช่วยประหยัดเวลา และช่วยลดขยะ การเชื่อมโยง BCG กับนวัตกรรม 1. Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพ คือนำถุงซักผ้าละลายน้ำนี้ช่วยพัฒนาต่อยอดโดยการนำความรู้ เทคโนโลยีมาช่วยลดความเสี่ยง ตั้งแต่การประหยัดเวลา ลดขั้นตอนการคัดแยก ลดโอกาสการปนเปื้อนของเชื้อ ทำให้ผู้ใช้งานปลอดภัยจากการติดเชื้อ อีกทั้งช่วยลดปริมาณขยะและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน คือ การใช้ทรัพยากรวัตถุดิบจากพลาสติกพิเศษที่ผลิตจากพอลิไวนิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ โดยก่อนหน้านี้พบว่ามีผู้ใช้ที่ทำงานซักผ้าของโรงพยาบาลมีความเสี่ยงจากการหยิบผ้า ที่อาจมีเชื้อโควิด-19 ปนเปื้อนเข้าเครื่องซักผ้า ซึ่งโดยปกติการซักผ้าเหล่านี้ต้องใช้น้ำอุณหภูมิสูงในการฆ่าเชื้อ ทำให้เรากลับมาพัฒนาเป็นถุงซักผ้าที่สามารถละลายน้ำ ที่อุณหภูมิสูงได้โดยไม่ต้องเปิดปากถุงก่อนซักและย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ 3. Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว คือ พัฒนาเศรษฐกิจสังคมและควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมถุงซักผ้าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานจากเดิม แม้ต้นทุนจะเพิ่มขึ้น แต่เมื่อชั่งน้ำหนักกับผลลัพธ์จึงถือว่าคุ้มค่า เพราะเมื่อลำเลียงผ้าไปยังโรงซักก็พร้อมเข้าห้องซักได้ทันที ช่วยลดการสัมผัสผ้าติดเชื้อ โดยเฉพาะการใส่ผ้าติดเชื้อลงในถุงโดยที่ไม่ต้องแกะอีกรอบ เป็นการช่วยลดการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคในอากาศ และเมื่อลดขั้นตอนการทำงานจึงทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น เพื่อส่งเสริมด้านทรัพยากรธรรมชาติและช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 6 คุณสมบัตินวัตกรรมถุงซักผ้าละลายน้ำ คือ 1. ลดความเสี่ยงเมื่อต้องสัมผัสกับผ้าปนเปื้อนเพราะไม่ต้องเปิดถุง 2. ลดขั้นตอน การซักล้าง 3. ละลายในน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่า 65 องศาเซลเซียส ใช้เวลา 3-15 นาที 4. ไม่เป็นอันตรายต่อเสื้อผ้าและสิ่งแวดล้อม 5. ย่อยสลายได้ไม่มีสารตกค้าง ไม่สร้างขยะ และ 6. รับน้ำหนักได้ 10 กิโลกรัม กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้